สวัสดีครับพี่น้องไทยพี่น้องสปปลาวพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาพบกันอีกหนึ่งวันนะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ผมมีข่าวไร้ประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ เรามาดูสถานการณ์ในพื้นที่ของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะครับทางโฆษกของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับมีการปะทะกับกองทัพพม่านะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับและสังหารท่านพม่าได้เสียชีวิตมากกว่า สิบห้า รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก เมื่อวานนี้นะครับทางกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับได้ออกมาแถลงการนะครับและปะทะกับกองทัพพม่านะครับระยะเวลา เจ็ด วันติดต่อกันนะครับได้สังหารท่านพม่านะครับได้เสียชีวิต สิบห้า รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก การปะทะกันได้เกิดขึ้นหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับในรัฐกะเหรี่ยง กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับกองกำลังป้องกันแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น ดี โอ ได้ปะทะกับกองทัพพม่านะครับเข้ามายากองร้อยที่ สิบเก้า นะครับได้ปะทะกันอย่างหนักหลายพื้นที่หลายเมืองในรัฐกะเหรี่ยงนะครับเรามาดูข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอญนะครับชายแดนติดกับรัฐกะเหรี่ยงครับ วันนี้นะครับวันที่ สิบแปด ตุลาคมนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และร่วมกับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้ามาโจมตีด่านตรวจของตำรวจพม่านะครับทางเข้าเมืองรัฐมอญนะครับชายแดนติดกับรัฐกะเหรี่ยงครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับยิงถล่มด่านตรวจของทหารพม่านะครับทางเข้าเมืองรัฐมอญนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู โจมตีอย่างหนักนะครับทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับหนีเอาชีวิตรอดนะครับออกจากฐานทัพไปนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู กองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีอย่างหนักนะครับใช้อาวุธประจำกายหลายชนิดนะครับยิงถล่มกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ทางเข้าเมืองรัฐมอญ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ ไปโจมตีทหารพม่านะครับในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอญครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู นะครับไปโจมตีทหารพม่านะครับที่ประตูที่ห้านะครับที่สะพานทางเข้าเมืองท่าตอนรัฐมอญนะครับกองทัพสหภาพกะเหรี่ยง เค เอ็น ยู และกองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีอย่างหนัก ทหารพม่านะครับต้องหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับ ตัวเลขผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนั้นยังไม่ทราบที่แน่ชัดนะครับเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่ยังคงมีความวุ่นวายอยู่นะครับในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอญครับนะครับเรามาดูข่าวที่สามกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวย์นะครับวันนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ หลายกองกำลังนะครับได้เข้าถล่มฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ เมืองทะนะครับอยู่ในเขตภูมิภาคแม็กเวย์ครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หลายกองกำลังนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองทะนะครับเขตภูมิภาคแม็กเวครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ มากันเป็นจำนวนมากนะครับได้เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักฐานทัพขึ้นที่เร็วของกองทัพพม่านะครับมีกำลังพลอยู่ประมาณ ยี่สิบ กว่านายนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ เข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ส่งผลให้ทหารพม่านะครับได้เสียชีวิต สิบเอ็ด รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกหลายรายนะครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ โจมตีอย่างหนักนะครับทหารพม่าสู้ไม่ไหวนะครับมีกำลังพลน้อยกว่านะครับหนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะในเวลาต่อมานะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับได้เข้ายึดฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองทะนะครับเขตภูมิภาคแม็กเวครับ กองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับสามารถยึดอาวุธปืนของกองทัพพม่านะครับเอาไว้ได้ สิบสี่ กระบอกนะครับกระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมากนะครับหลังจากที่ทหารพม่า หนีเอาชีวิตรอดออกจากฐานทัพไปนะครับในพื้นที่เมืองทะเขตภูมิภาคแม็กเวครับ การปะทะกันวันนี้นะครับทางฝั่งของกองกำลัง พี ดี เอฟ นั้นมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายนะครับไม่มีผู้เสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองกำลัง พี ดี เอฟ หลายกองกำลังนะครับในพื้นที่เมืองทะเขตภูมิภาคแม็กเวครับ การปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่เขตภูมิภาคแม็กเวนะครับหลังจากที่ทหารพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาตั้งฐานทัพอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับปฏิบัติการตามไล่ล่ากองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับในพื้นที่เมืองทะเขตภูมิภาคแม็กเวนะครับนี่ก็เป็น ความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ หลายกองกำลังนะครับตามไล่ล่ากองทัพพม่าลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เมืองทะเขตภูมิภาคแม็กเวครับ แล้วครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐยักษ์ไข่นะครับวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคม กองทัพบาลากันเอเอนะครับได้ดักซุ่มโจมตีขบวนรถทหารพม่านะครับที่พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่รัฐยักษ์ไข่ครับ สถานการณ์ในพื้นที่รัฐยักษ์ไข่นะครับทางภาคเหนือของรัฐยักษ์ไข่ วันนี้นะครับสถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดนะครับหลังจากที่ทหารพม่านะครับได้พยายามขนเสบียงอาหารและกำลังพลเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ เมื่อช่วงเช้าของวันนี้นะครับเมื่อเวลา สิบนาฬิกานะครับทหารพม่านะครับพยายามขนเสบียงอาหารได้เข้ามาอย่างพื้นที่ยานพาหนะสองคันนะครับถูกกองทัพอารากันเอเอโจมตีด้วยระเบิดนะครับ อาร์ พี จี นะครับส่งผลให้ขบวนรถ ได้รับความเสียหายหนึ่งคันนะครับทหารพม่าได้เสียชีวิต สิบสอง รายนะครับได้รับบาดเจ็บอีกแปดรายครับ กองทัพอารากันเอเอนะครับโจมตีอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองนะครับส่งผลให้ท่านพม่านะครับไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับกองทัพอารากันเอโจมตีอย่างหนักนะครับกับรถทานพม่าไม่สามารถที่จะเดินหน้าต่อไปได้นะครับล่าถอยไปก่อนนะครับหลังจากที่ถูกกองทัพอารากันเอเอเข้ามาปิดล้อมโจมตีอย่างหนักนะครับทางเข้าเมืองรัฐยะไข่นะครับนี่ก็เป็นปฏิบัติการของกองทัพอารากันเอเอได้หลักทุ่มโจมตีขบวนรถทานพม่าที่พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ ที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ทางภาคเหนือของรัฐยะไข่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับ นะครับเรามาลงข่าวต่อมานะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่รัฐมอนนะครับวันนี้กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้ใช้โดรนนะครับเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ กองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดสามลูกนะครับส่งผลให้ท่านพม่าได้เสียชีวิตสี่รายนะครับในฐานทัพในเมืองท่าตอนรัฐมอนครับ วันนี้นะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ยังคงตึงกำลังอยู่ในพื้นที่นะครับได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ วันนี้นะครับสถานการณ์ในพื้นที่ค่อนข้างตึงเครียดนะครับท่านพม่าได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากที่ถูกกองกำลังปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ได้ใช้โดรนเข้าทิ้งระเบิดฐานทัพของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนครับ สถานการณ์ในพื้นที่เมืองท่าตอนนะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และกองกำลัง พี ดี เอฟ ได้เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เป็นจำนวนมากกองทัพพม่านะครับได้พยายามเสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่เช่นกันนะครับทำให้สถานการณ์ในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอนค่อนข้างตึงเครียดนะครับ ในพื้นที่เมืองท่าตอนนะครับมีกองกำลังอยู่หลายหมู่หลายกลุ่มนะครับกองกำลัง พี ดี เอฟ กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ นะครับกองทัพมอญนะครับกองทัพพม่านะครับก็มีหลายกองกำลัง ในพื้นที่รัฐมอญนะครับทำให้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องกองทัพพม่าและกองกำลัง พี ดี เอฟ นะครับกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ มีการปะทะกันเกิดขึ้นบ่อยครั้งในพื้นที่เมืองท่าตอนรัฐมอญครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับในพื้นที่เมืองท่าตอน กองกำลัง พี ดี เอฟ และกองทัพพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องแทบทุกวันนะครับ วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมืองนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ